สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเปิดไหปลาร้าตลก อันนี้ปลาร้าทำเองนะคะ เพื่อนได้แล้ว ก็เหมือนน่าจะเป็นแล้วนะ น่าจะใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวนะคะฉันจะให้ดู ไม่ค่อยเห็นเนาะ ฉันกำลังจะคนให้มันข้าวคั่วนะข้างล่างมันคนกันนะคะ เดี๋ยวก่อน คือเอาข้างบนเข้าไปข้างล่างนะคะพริกปลาว่ากันเถอะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพื่อน อันนี้นะคะไหนี้นะคะทำไว้ประมาณ 4 วันนะคะ เพื่อน ก็ซื้อปลาแช่แข็งมาค่ะ I bought frozen fish อันนี้ก็คือ pickle sauce นะคะ โอเค In Thailand we use this one. It's like a fish salt and grilled rice นะคะ ก็คือว่า แล้วก็ blend grilled rice mix together with the water ก็คืออันนี้ use with ส้มตำ cucumber โอเค Before we use ก็ make like a cook first ก็คือประมาณนี้ ไหปลาร้าส้มตำอันนี้3วันนะคะ ก็เป็นแล้วเพื่อนๆคือฉันใช้ช้อนเลยเพราะว่า มันไม่มีที่ตักแล้วก็คือฉันกินคนเดียวปลาร้าโอเค ก็คนอื่นไม่ได้กินกับฉันหรอกโอเค ก็คือมันไม่ได้ติดต่ออะไร <laughs> ตำไว้กินคนเดียวผัวไม่กินนะคะปลาร้าเพื่อนดู อันนี้ฉันก็แบบมันก็เริ่มน้ำออกแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันจะคนก่อนแป๊บนึงคนให้มันเข้ากันนะคะ เพราะว่าข้าวคั่วที่เราใส่ลงไปเนี่ย มันจะอยู่ข้างล่างเนาะเดี๋ยว ก็คนให้มันเข้ากันนะคะคือว่านี่ให้มันเข้ากันปลาร้าตอนขาวเอเลดอันนี้ก็สูตรอะไรสูตรปลาร้าจากอะไรมหาสารคามหรือที่ไปดูในอินเทอร์เน็ต แต่ว่า คือว่าทำยังไงมันได้เป็นกินเร็วเนาะแค่ไม่กี่วันก็เป็นแล้วค่ะปลาร้าโอเค คือ อันนี้ใส่น้ำธรรมดานะคะเพื่อน ลองไปทำดูนะคะโอ้ยใส่น้ำธรรมดาไม่ต้องหมักเป็นปีหรอกค่ะแค่นี้ก็กินได้มันก็เป็นปลาร้าแล้ว คือจะทอดจะอะไรก็ได้หมดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว ฉันดูก่อนมันก็เป็นน้ำปลาร้านะโอ้ยหอมกลิ่นเตะจมูกเลย